เอาละสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมควาคุซีเฮสกันอีกครั้งนะครับเราวันนี้เราก็ไปกับเกม Grand Summoners นะครับผมกับอีเวนท์ที่ห้ามพลาดสำหรับคนที่อยากทำทีม nuke นะครับผมนั่นก็คืออีเวนต์อ่านว่าอะไรวะ <laughs> ก็คืออีเวนต์เลชิแลมนั่นแหละเลชิลัมนี่ ก็คือไอเนี้ยอีเวนต์เนี่ย ก็คือถามว่าดียังไงนะครับผมมีของดีอยู่ 2 ชิ้น นั่นก็คือ เนี่ยผม Gem of Reshiram กับ Type 0นะครับผม ถ้าคนที่แบบดูผม มา แบบคลิปเก่าๆเนี่ย เวลาผมใช้ทีม nuke อะจะมีไอเทม 2 ชิ้นนี้อยู่แน่นอนนะครับผม โดยความสามารถของไอ Gem of ไอ Reshiram เนี่ยก็คือ ไอเนี่ยอ่ะอ่านให้ฟังเลย 4,000 damage ไร้ธาตุเป็นความเสียหายกายภาพนะครับผม Summon Gem Blessing ก็คือไอตัวเนี้ย แล้วก็เพิ่ม Art Damage ให้กับ unit ของเราทุกตัว 20%เป็นเวลา 20 วินาทีนะครับผม ไม่ stack นะ เนี่ย ประมาณเอามากด 20 วินี่กดไป แล้วก็อีกอันหนึงก็คือ Type 0นะครับผม เพิ่มเกรดให้กับ unit ของเราทุกตัว 30 ถ้าอัพเต็มจะเพิ่ม 50 นะครับผม เดี๋ยวผมให้ดูแบบอัพอัพอัพเต็ม
戦いにはいい武具が
นี่คือ main list
装備品の把握くらいしておけよ。
เป็น 5 ดาว critical เนาะ นี่นะครับผม นี่คืออัพเต็ม 7,000 damage ไร้ธาตุเป็นความเสียหายกายภาพนะครับผม เพิ่ม Art Damage ให้กับ unit ของเราทุกตัว 50%เป็นเวลา 20 วิ เยอะนะครับ 50%เนี่ย แต่ว่าข้อเสียก็คือมันจะไม่บวก stat อะไรสักอย่างเลยนะ HP 0 Attack 0 Def 0 ค่าเบรกอยู่ที่ 1,200 นะครับ แล้วก็อีกอันก็คือ Type 0ใช่ไหม Type 0นี่ นี่นะครับผม Type 0นี่จะบวก stat อยู่ก็คือ 250 125 แล้วก็ 125 เพิ่ม Art Gauge ทันทีเลย 50 คือเป็นของที่เหมาะสำหรับทีม nuke นั่นเองนะครับผม แล้วก็ควรทำไว้กี่อันนะฮะสำหรับ คำถามนี้ก็คือ Type 0เนี่ย ถ้าแบบเป็นผู้เล่นที่ยังแบบไม่ค่อยมีทีมอะไรมาก หรือว่าแบบฟาร์มได้ ไม่ค่อยไวอ่ะ ทำไว้ประมาณ 2 อันก็ได้ครับผม หรือว่า 4 อันไปเลยก็ได้อะถ้าเกิดใครที่ไม่มี Forte กับ Defense ก็คือประมาณนี้ครับ สำหรับคนที่ไม่มี Forte กับ Defense ก็ ควรทำไว้ประมาณ 4 อันนะครับ แบบทำทีม nuke เลยกด 4 อันไปเลยเกรดเต็ม 200ปึ๊บใช้ 2R ได้เลยจบ คนที่มี Forte กับ Defense ก็ใช้เอามาประมาณ2อันก่อนก็ได้แบบผมอะตอนแรกผมก็มี 2 อันแล้วก็เพิ่งมาฟาร์มเพิ่ม คนทำไว้ประมาณ 2 อัน 4 อัน 6 อันหรือ 8 อันนะครับผม ประมาณนี้ก็พอ ถามว่าทำไมถึงทำ8อัน เหตุผลที่ทำ8อันก็คือเวลาแบบมี raid บอสมาเงี้ยที่เป็น raid ที่มันเป็นบอสที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรว่ายกตัวอย่างเช่น raid ที่มันแจก ไอของฮิวนั่นแหละเพิ่ม max เลือดอ่ะ มันจะสามารถใช้ได้2ทีมใช่ไหมเวลาเราจะทำทีม nuke 2ทีมเนี้ยทีมแรกก็ใส่ไปประมาณ4อันอีกทีมก็ใส่อีก4อันเนี้ยกดมาเกิดของ nuke ไปเลยจบ นะครับผมเหตุผลที่ทำ8อันแล้วก็ ไม่จำเป็นต้อง limit ให้เต็มนะ ก็แค่เอามาแบบ ไอ้คำว่า limit เนี่ยก็คือไอ้ limit break อะไม่ต้องทำให้มันเต็มแค่ enchant ให้เต็ม10ก็พอแค่นั้นอะพอเลยทั้งตัว Type 0แล้วก็ ทั้งตัว เลชิลัม เลชิลัมที่ทำไว้2อันก็พอนะครับสำหรับ2ทีม เดี๋ยวผมจะไปขายทิ้งก่อน ไม่จำเป็นต้อง limit ให้เต็มเหมือนเดิมนะฮะ แค่ ไอ enchant ให้เต็มก็พอ เป็นของที่ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับคนที่อยากทำทีม nuke นะหรือไม่ต้องทำทีม nuke ก็ได้สำหรับคนที่แบบอยากให้เกรด อยากให้ทีมเติมเกรดไวๆเนี่ยแต่ไม่เหมาะสำหรับด่านที่แบบไปยื้อนานๆนะ เพราะว่ามัน cooldown ต่อให้
立て込んでるから
ไอ้ limit เต็มก็ cooldown 90 วิ
装備品の把握くらいしておけよ。
เลยนะนี่อย่างเช่น อย่างเช่นนี้ ผมให้ดูความแตกต่างเลยอันนี้คือแบบปกติ ก็คือ cooldown 100 วิ แล้วก็อันนี้คือแบบไอ้ limit เต็มแล้ว cooldown 90 วิเนี่ย มันเลยแบบไม่จำเป็นต้อง limit ให้เต็มแค่ enchant ให้เต็มก็พอ คือของ enchant เนี่ยนั่นแหละครับมันยากตรงของ enchant นั่นแหละเพราะว่า1อันเนี่ยจะ enchant ให้เต็ม10ได้เนี่ย นี่ผมให้ดู
おう、
จะ enchant ให้เต็ม10 ได้
俺が鍛えてやる。
อันนี้จะ enchant ให้เต็ม10ได้ต้องใช้เนี่ยคริสตัลเนี่ย 1,650 อัน ด่านไหนฟาร์มคริสตัลเยอะสุด ก็คือ ด่านนี้เลยนะครับผมให้ฟาร์มที่ตรงนี้นะครับเนี่ย10 ดาว Despair Atrocity of Death Armor นะครับผมฟาร์มตรงนี้นะ ต้องฟาร์มตรงนี้เพราะว่าฟาร์มไอเนี้ย มันจะไม่คุ้ม ตรงเนี้ยมาเล่นแค่เอาขวดแดงก็พอแล้วก็แบบ เอาแต้มมาแลก ไอตัวเนี่ยไทศูนย์กับ เลชิลัมก็พอนะครับ ลงมาจะให้ดูเลยด่านเนี้ยมันก็แบบง่ายๆนะผมไม่ยากสำหรับคนที่มีทีม nuke นะ ใครที่ไม่มีทีม nuke ก็ ลองดูว่าเขาใช้อะไรกันนี่อ๋อวิธีดูนะครับว่าคนส่วนใหญ่คนอื่นอ่ะเขาใช้ทีมอะไรผ่านกันก็ให้กดตรงค้นหา Hall of Fame นะครับผมนี่มันก็จะบอกว่ามีคนหนึ่งมีคนอื่นใช้ทีมอะไรผ่านกันบ้างนะครับผมเห็นไหมไม่ยาก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่16 15 50 วิใช้ไซตามะนุก8 วิ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นทีมนุกให้ดูเลยละกัน นี่ให้ดูทีหนึ่ง ว่ารูปแบบของด่านเป็นยังไง เห็นไหมครับผมใช้ไอ ชิลัม1อันแล้วก็ไทศูนย์2อันนะ ไปดูกันเลย ตึ้ง Whisper Atrocity of Death Armor
やるしかないのか。
มาถึงก็เนี่ยผมกดอาชิรัมไปเลย ว่าเรามั่นใจแล้วว่า
滅びよ。
คือเราจะจบก่อน 20 วิแน่นอนก็กดแต่ห้องแรกไปเลย ตอนนี้ 2 อันขึ้น ไปลุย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  บอสมันไม่ถึกนะครับผมว่าลูกน้องยากกว่าบอสอีก ดูนะฮะ แล้วผมเนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บเนี่ยจบละ ห้องบอสไม่ยากนะ <laughs> แบบแป๊บๆจบ ยากลูกน้องยากกว่าอีก นี่นะครับผม อย่าลืมมาฟาร์มกันนะ เพราะว่าถ้าเกิดพลาดไปแล้วเนี่ย อีกนานเลยมันจะวนมาจากข้อมูลที่แอดปัง Pond เคยโพสต์ไว้ที่ผมไปเห็นก็คือ ประมาณ 1 ปีจะมาแค่ 1-2 ครั้งนะครับผม อ๋อแล้วก็ความนรกอีกอย่างหนึ่งของมันเนี่ยดูนะครับที่ได้ 7 9 11 4 7 16 14 5 4 นะแค่นี้ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องเน้นรอบก็ได้ แบบหาทีมที่แบบมี luck เยอะๆแบบ luck 100 luck 120เนี่ยมาเป็นทีมแบบ4คน แล้วก็แบบเปิดห้องเล่น4คนเนี่ยแต่ละคน luck 120เนี่ยเอามาผ่าน น่าจะได้เยอะกว่านี้นะ น่าจะแหละแต่ผมขี้เกียจไง <laughs> ก็นั่นเลยคือขี้เกียจทำ ก็เลยแบบแค่นี้ก็พอ โอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกัน
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.